เป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็น1ใน 50 ดีกว่านะ 44,000 กับอีก 25 กิโลเมตรนะครับแลนด์มิเตอร์ครับ โอ้โห สวยมากใสกิ๊กเลยนะครับนี่ดูคอนโซลเขานะครับ นี่ดูพรมดูอะไรนะเห็นไหมฮะ คู่มือการรับประกันนะครับยังเข้าศูนย์อยู่เลย นะที่จุบุรียังอยู่โอ้โหใสมากไม่เคยใช้นะนี่สวยมาก โหที่เคียบุรียังสวยๆอยู่เลยยังเป็นโครเมียมเบาะแถวที่ 3 ของเขานะครับนี่เบาะแถวที่ 3 สวยมาก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมสุดยอดรถ PPV ในอดีตนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะที่ผมใช้บ่อยมากนะครับสำหรับ Strada G-WAGON นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเป็นเครื่องยนต์ CM40 นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยุคหนึ่งนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะปัจจุบันผมยังมองว่ามันยังร่วมสมัยอยู่คันนี้มีความพิเศษคือเป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็น1ใน 50 ดีกว่านะถ้าบอกว่าเป็น1ใน100ก็จะลองหามาแล้วกันนะฮะว่า จะสวยเท่าคันนี้ไหมนะครับผมต้องบอกว่าเป็น1ใน 50 คันในเมืองไทยแล้วกันนะครับเพราะคันนี้ผมบอกท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคันนี้วิ่ง 44,000 กิโลนะครับ 44,000 กิโลสำหรับรถปี 2002 หรือว่าปีไทย 2545 นะครับถือว่ารถ 10 กว่าปีวิ่งแค่ 40,000 โลมาดูกันว่าความสวยความเดิมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะรถวิ่งแค่ 40,000 โลมันจอดซ่อมหรือเปล่าเลขไมล์มันเลยไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกว่าคันนี้ไมล์น้อยสวยแน่นอนสำหรับสายสะสมใครที่หาอยู่บอกกันก่อนนะครับบอกราคากันก่อนนะราคาอาจจะไม่ได้ถูกอาจจะดูแบบ ตามสภาพแล้วกันนะว่าสภาพนี้กับราคาเหมาะสมกันหรือเปล่าคันนี้ผมขอขายที่ 215,000 บาทนะครับ 215,000 บาทสวยอย่างนี้มีกี่คันอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับคันนี้เดิมๆแน่นอนนะสีเดิมก็คือน้ำเงินเทานะเป็น two-tone นะสมัยนั้นก็จะฮิตกันในเรื่องของ two-tone แบบนี้นะครับ Strada เองหรือว่าจะเป็น Sport Cruiser Tiger เองหรือนะแม้แต่ Ford Mazda ก็จะเป็น two-tone กันแบบนี้นะครับผมมองว่าหน้าตานะครับรูปร่างก็นะมันก็เหมือนเจ้า Strada L200 หรือว่า Strada กระบะเรานั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนด้านท้ายนะครับเป็น PPV นะครับคนนี้เป็น Body on Frame นะก็เป็น พื้นฐาน PPV เป็นพื้นฐานรถกระบะนะครับเนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นี่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับไฟหน้าเดิมนะครับเดิมก็จะเหลืองๆนิดนึงนะครับเพราะว่าโคมเดิมเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับเวลาโดนแดดอะไรต่างๆก็จะเหลืองตามอายุนะครับนี่เขาเรียกว่าเนี่ยกันชนหน้าเดิมหมดเลยนะครับสีมีเล็กๆน้อยๆนะผมต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้เดี๋ยวพาดูรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะครับ ทะเบียนเห็นไหมครับกไก่ จอจานตัวนี้นะครับจะเป็นหมวดแรกๆของจังหวัดอุบลนะครับถ้าเป็น กอไก่ขึ้นก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเพราะปัจจุบันก็ขึ้นเป็นหมวดขอไข่เป็นอะไรไปนะครับก็เปลี่ยนนะตามเขาเรียกว่าจำนวนรถนะเพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังนะครับมาดูด้านข้างนะครับคันนี้นะครับล้อเดิมนะครับล้อเดิมมีฝาครอบครบทั้ง4ล้อเลยนะครับล้อเดิมโหสวยนะครับไม่เคยทำสีด้วยนี่สีเดิมจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับด้านๆอย่างนี้หน่อยนะครับยางก็จะเป็น ขอบ15 นิ้วนี่ก็คือ standard เขาจะเบอร์นี้เลยนะเดี๋ยวผมดูเบอร์ให้นะฮะจะเป็น255 70 15นะครับนี่คือเดิมๆ standard จะเป็นแบบนี้ใครอยากไปยกสูงใครอยากไปเปลี่ยนไซส์ยางอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับแล้วแต่นี่คือให้ดูว่าเดิมๆสวยๆเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ ABS Airbag เห็นไหมครับอยู่ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ลืมบอกไปอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ผมได้มารอบก่อนก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ มี rack หลังคามาให้ถ้าผมจำไม่ผิด rack หลังคามันจะมาจากศูนย์เลยนะ เขาเรียกว่าศูนย์ตอนนั้นขายพร้อม rack หลังคาแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นสีอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมสีขาวหรือว่าเป็นสีดำแบบนี้ใครที่ทันนะต้องเรียนด้วยว่าแจ้งหน่อยนะครับในคอมเมนต์หน่อยนะว่ามันเป็นสีอะไรนะหรือมันมีสีดำด้วยก็ไม่รู้นะฮะอ่ะมาดูด้านหลังหน่อยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ Strada G-Wagon 4 Wheel ครบหมดเลยนะฮะสติกเกอร์สีฟ้าติดหลอดไฟทุกบานยังอยู่ครบนะครับด้านหลังมีคำว่า automatic นะครับตัวนี้จะลอกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการแก้ไขให้นะฮะด้านหลังนะครับ ฝาครอบยังอยู่สติกเกอร์ตรงรุ่นนะครับยังอยู่ครบไม่ลอกเลยนะฮะนี่คือรถจอดในร่มจะเป็นอย่างนี้นะครับรถจอดในร่มดูแลดี พวกอันนี้โครเมียมยังเป็นโครเมียมสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยลอกรอยด่างนะครับต่างๆไฟท้ายสมบูรณ์นะครับ เนี่ยไฟเบรกรุ่นที่3สมบูรณ์เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนะเดี๋ยวเปิดภายในให้ดู อันนี้พวกนี้อยู่หมดนะสติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์ตัวล็อก เนี่ยตัวล็อกฝาปิดเหล็กปิดฝาท้ายตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ โช้คเป็นไงเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ โช้คโอ้โช้คยังได้โช้คยังได้แข็งแรงแข็งแรงใช้ได้นะครับ ผมชอบภายในคันนี้มากเลยนะครับอ่ะทีนี้ให้ดูภายข้างหลังไปก่อนนะรู้มืดหรือเปล่านะอ่ะนี่คือเบาะแถวที่3ของเขานะครับนี่เบาะแถวที่3สวยมากนี่ เห็นไหมพรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรมหรือว่าเป็นกำมะหยี่สักหลาดอะไรต่างๆเนี่ยสวยมากจริงๆนะครับตัว CD นะครับยังอยู่ครบเลยนะมีให้ นะพับเก็บได้นี่เห็นไหมมองไปข้างในนะครับเห็นไหมครับตัวเบาะสวยมากนะครับแผงประตูแผงคอนโซลด้านข้างเห็นไหมครับ สีขาวก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะเห็นไหมยังไงเห็นไหมขาวก็ยังขาวอยู่นะครับพวกนี้ก็ยังเป็นสีคือลายอะไรต่างๆอยู่คือไม่ได้บรรทุกหนักนะครับถ้าเป็นขนของขนอะไรต่างๆพวกนี้มันจะด่างจะเป็นรอยนะครับแต่อันนี้เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากๆนะครับเห็นไหมครับซุ้มลงซุ้มล้อนะครับสวยงามมากนะครับผ้าหลังคา นะครับ ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยอะไรเลยนี่เป็นหนึ่งในไม่กี่คันแน่นอนนะครับนี่สติ๊กเกอร์ด้านท้ายอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่ารถเดิมๆถ้ารถมีอุบัติเหตุด้านท้ายก็จะอาจจะแกะออกไปแล้วนะครับหัวน็อตไม่แกะ นี่ นะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับเดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังดีกว่า ภายในด้านหลังดีกว่า นะครับ นี่นะครับโอ้โหภูมิใจนำเสนอเรื่องของเบาะมาก เพราะเบาะเขาสวยจริงๆนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของรถนะครับท่านขับคนเดียวจริงๆนะครับใช้คนเดียวดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เห็นไหมหัวเบาะครับดูไปด้วยกันนะครับนี่ฮะหัวเบาะนะครับ ตัวพักแขนเท้าแขนนี่สวยมาก โห เป็นการดูแลรถที่สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะ นะดูพรมไปด้วยนะครับ นี่ฮะดูพรมเดิมยังอยู่ครบนะครับดูกระเป๋าจิงโจ้ครับเนี่ยเบาะให้ดูด้านหลังนะเห็นไหมครับไม่มีรอยมือรอยดำด่างอะไรต่างๆเลยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับตัวนี้ยังแข็งแรงอยู่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะถือว่าแข็งแรงยังใช้ได้นะครับนี่อยากให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับที่เก็บบุหรี่ดูตรงนู้นก็ได้ นะครับดึงได้ไหมนะเห็นไหมฮะที่เขี่ยบุหรี่ยังสวยๆอยู่เลยยังเป็นโครเมียมเหมือนซื้อเบิกใส่ใหม่เลยนะครับแต่ของเดิมนะครับของเดิมติดรถเลยนะมาดูด้านหน้าหน่อยดูด้านหน้าหน่อย เนี่ยอย่างที่บอกเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเพราะนั้นก็ขับง่ายแน่นอนนะครับอ่ะดูแผงประตูฝั่งนู้นมันก็ได้ ฝั่งรายละเอียดฝั่งประตูแผงประตูนะครับนี่สวยงามนะครับ คือผมพยายามให้ดูรายละเอียดเพราะว่าด้วยความที่เป็นกำมะหยี่นะครับเวลาที่ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยเหมือนที่บอกมันจะไม่สวยนะอ่ะดูแผงคอนโซลด้านหน้าครับลายยังอยู่ครบเลยนะครับแลนมิเตอร์ครับโอ้โห สวยมากใสกิ๊กเลยนะครับนี่ฮะ นี่ก็คือถ้าพวกนี้นะครับเวลาที่ใช้ไปนานๆนะครับเนื่องจากข้างในเขาจะเป็นหลอด ไฟมันมีความร้อนนะครับพวกนี้มันก็จะเหลืองก็จะกรอบไปตามอายุแต่คันนี้สวยมากสวยมากจริงนะคอนโซลนะครับลายไม้ไม่แตกนะครับนี่ถ้าที่เจอปัญหานะ เคยเจอมาก็จะแตกจะ ลอกตามอายุนะครับนี่ที่วางแก้วยังอยู่นะครับ ไม่หักไม่แตกนะครับ โหสวยแต่ซีดีเปลี่ยนมาแล้วนะครับเครื่องเล่นเดิมสมัยนั้นจำไม่ได้ว่าเป็นเทปคาสเซ็ตหรือเปล่านะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นซีดีนะครับโอเค นะที่จุดบุหรี่ยังอยู่โอ้โหใสมากไม่เคยใช้นะครับ <laughs> นี่รายละเอียดพวกนี้ผมชอบนะครับอ่ะนี่ดูเกียร์หน่อยนะครับโอ้โหหัวเกียร์ใสกิ๊ก นะครับนี่ฮะตำแหน่งเกียร์ยังอยู่ครบ สวยนะดูดิพลาสติกดูคอนโซลเขานะครับ นี่ดูพรมดูอะไรนะเห็นไหมฮะนี่คือการดูแลของ เลขไมล์40,000นะนี่มันสมกับสภาพหรือเปล่านะเห็นไหม สวยมากนะครับนี่ พวงมาลัยสวยนะครับไม่ลอกไม่มันนะครับเป็นแอร์แบ็ก1ใบนะทำไมนั้นนะครับมีแอร์แบ็กให้ก็โอ้หรูหราแล้วนะครับ สิ่งที่พิเศษก็คือเลขไมล์ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเลขไมล์นะครับ คันนี้นะครับไมล์แท้ๆนะครับไมล์แท้แน่นอนนะเดี๋ยวให้ดู 44,000 กับอีก25 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคอนโซลใสหมดเลยนะเห็นไหม นี่ หน้าพลาสติกเรือนไมล์พวกนี้นะครับสวยใสแน่นอนนะนี่เห็นไหมครับฝั่งนี้หน่อยนะครับเนี่ยช่องแอร์แน่นหมดเลยนะครับนี่ นะตรงกลางด้วยนะครับ สมบูรณ์นะครับนี่ฮะปรับแน่นเป๊ะนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะก็จะมี book service ด้วยนะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ คู่มือการรับประกันนะครับยังเข้าศูนย์อยู่เลย นะครับถือว่ารถคันนี้นะครับลูกค้าดูแลดีมากนะครับคือเขาเรียกว่ามัน1 ใน 50 จริงๆนะถ้าใครที่เจอไมล์น้อยกว่านี้หรือว่าสภาพสวยกว่านี้ก็บอกกันได้นะครับแต่ก็ติด1 ใน 50อะผมว่านะไปดูห้องเครื่องนะครับไปดูห้องเครื่องโม้มาเยอะก็ไปดูเครื่องยนต์กันหน่อย เดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะรถ ไมล์น้อยๆข้างในสวยๆชนหน้าหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยเรียนก่อนนะคันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเครื่องยนต์เลยนะครับไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับเป็นเช็ดๆปัดๆธรรมดาเพราะว่าคันนี้เพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับสดๆร้อนๆอันนี้ให้ดูฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงก่อนนะครับ <coughs> สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะนี่ฮะสติกเกอร์คือขอบยังบางนะครับไม่มีลอกไม่มีแกะนะครับแผ่นกันความร้อนตามอายุนะต้องบอกว่าตามอายุเนี่ยอาจจะโดนพวก car care นะครับฉีดปืนเนี่ยฮะมันจะเป็นรอยประมาณนี้นะครับแต่ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่ครบไปดูที่หัวน็อตหน่อยนะครับไล่กันมาที่หัวน็อตนะครับนี่แน่นอนนะฮะไม่แกะนะครับเห็นไหมฮะ ไม่แกะไม่แงะแน่นอนนะครับโอ้โหมีขี้ดินนี่ขี้ฝุ่นนิดนึง <laughs> แก้มข้างนะครับไม่แกะนี่ไล่ไปไล่ไปนะครับมีสนิมบ้างนิดหน่อยเนี่ยสวยเดิมทุกจุดนี่ผมให้ดูละเอียดขนาดนี้เลยนะ <laughs> อ่ะดูเครื่องยนต์ครับดูเครื่องยนต์รวมๆหน่อยเครื่องยนต์ก็จะเป็น 4M40 อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์ NA ยังไม่เทอร์โบนะครับก็ใครจะไปอัปเกรดเป็นเทอร์โบก็ได้แต่อันนี้เน้นเดิมๆขับดีนะครับครับผมลองขับแล้วขับดีมากถ้า CM40 นะเครื่องเขาก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตท่อทองเหลืองต่างๆนะครับตัวเช็คน้ำมันอะไรต่างๆนี่ฮะท่อต่างๆยังคงสวยงามอยู่ไปล้างนิดนึงเนี่ยสวยเลยแต่นี้เนี่ยไปพ่นเพิ่มให้นะครับเหล็กรัดแบตนะครับตามอายุก็โดนไอน้ำกรดน้ำกลั่นอะไรต่างๆมันก็จะมี คราบสนิมบ้างนะครับหม้อน้ำเดิมๆสวยๆ นะไม่มีคราบน้ำเยิ้มเลยนะครับเห็นไหมนี่ตัวหม้อกรองเนี่ยผมชอบส่วนใหญ่ที่เจอไอ้นี่มันหักนะครับเพราะตามอายุนี่ตัวนี้มันจะเป็นริเวตยิงเหล็กรัดกล่องตัวนี้ไว้นะครับกับกรองนะมันแตกมันหักอันนี้ยังสวยงามอยู่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะปั๊ม ABS สวยนะครับฝา เบรกนะครับฝาปิด เติมน้ำมันเบรกเนี่ยยังสวยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดูแลดีมากสวยจริงๆเอ้า ว่ากัน เรื่องราคาไปแล้วนะแจ้งราคาไปแล้วนะต้องบอกงี้นะว่าสภาพอย่างเงี้ยหามาแล้วกันนะครับสำหรับ 40,000 กิโลแท้ๆรถสวยๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับคันนี้นะย้ำราคากันอีกรอบนะครับ 215,000 บาทปี 2002 นะครับเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ใครที่หาอยู่นะครับ ใครที่อยากสะสมใครที่เขาเรียกว่าเคยเล็งๆรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะอยากเอาไปแต่งเพิ่มหรืออยากจะสะสมไว้ใช้เองไว้ใช้นานๆก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยนะสำหรับไมล์ 40,000 โลคันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมีรถอะไรสวยๆเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวผมพามาชมอีกวันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ